วัดบ้านดอนขอพรสมหวังทุกคน ท่านพระครูโสภณรัตนปัญญาท่านมาชี้ทาง ให้หมดทุกข์ให้หมดโศกโรคภัยเจือจาง ความทุกข์ที่มีข้างค้างล้างออกไปสุขใจมาแทน
ขอเจริญพรโยมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระครูโสภณรัตนปัญญา จากวัดบ้านดอนเจ้าคณะตำบลบุ่งขี้เหล็ก ขอเชิญญาติโยมทั้งหลาย มาช่วยผ้าป่าสามัคคี วันที่ 15-16 มีนาคมจะถึงนี้ อาตมาภาพ ขอเจริญพรแล้วก็ชวนญาติโยมมา ทำผ้าป่าสามัคคีหากองทุนสำหรับ สร้างศาลา กองอำนวยการสำหรับขายดอกไม้ธูปเทียน เตรียมงาน ฝังลูกนิมิต ปี 2569-70 ที่เตรียมให้พร้อมเพราะ ปัจจุบันกำลังขาดแคลนปัจจัย ก่อสร้าง มาก ที่นี่อาตมาก็ขอเจริญพร บอก ญาติโยม ช่วย ผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ มี ดิน หิน ทราย ปูน แล้วก็เสา สำหรับ สร้างต่อไป ที่ญาติโยมมีศรัทธาก็ขอเชิญวันที่ 15-16 มีนาคมจะถึงนี้ ขอ บิณฑบาต โรงทาน ก็ ญาติโยมทั้งหลาย มาช่วยกัน สำหรับวัดบ้านดอนต่อไป ขอเจริญพรสุดท้ายนี้ อาตมาขอ อำนวยอวยพร ญาติโยมทั้งหลาย ที่ฟังอยู่แล้วก็มาช่วยงานอาตมาในครั้งนี้ ขอญาติโยมทั้งหลายนั้น จงได้รับอายุวรรณะสุขะพละปริภาณสมบัติทุกท่านทุกคน อายุขอญาติโยมทั้งหลายได้อายุยืนยาว 2สุขะขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้สุขภาพแข็งแรง 3พละให้มีกำลังกายกำลังศรัทธาในพระพุทธศาสนา ต่อไปขอให้ญาติโยมมีผิว พรรณผ่องใส ใน ปัจจุบันแล้วก็อนาคต ขอญาติโยมทั้งหลายนั้นปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร